กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของไอ้ปองกับน้องดาวสองผัวเมียที่มีอาชีพหาปลาไปขายที่ตลาดตอนเช้า และสถานที่ที่สองผัวเมียไปหาปลาก็คือบริเวณคลองที่อยู่หลังวัดใต้นั่นเองซึ่งบริเวณคลองหลังวัดนี้เป็นเขตอภัยทานห้ามรังแกสัตว์ทุกชนิด แต่ด้วยจำนวนปลาที่เยอะแยะมากมายจึงทำให้ไอ้ปองกับน้องดาวลักลอบจับปลาในเขตบริเวณนี้อยู่เป็นประจำ ซึ่งเวลาที่ทั้งคู่ออกทำการก็จะเป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มกว่าๆบรรยากาศแถวนั้นไม่ค่อยมีผู้คนสักเท่าไหร่พอพบค่ำบรรยากาศก็เริ่มเงียบเชียบเพราะว่าสถานที่แห่งนั้นอยู่ใกล้ๆกับป่าช้าวัดใต้นั่นเองซึ่งป่าช้าวัดใต้เป็นสถานที่โด่งดังมากเรื่องภูตผีปีศาจแถมยังมีเรื่องเล่าชวนให้ขนหัวลุกจากบรรดาผู้คนที่แวะเวียนเปลี่ยนหน้ามาณที่สถานที่แห่งนี้บางคนมาลบหลู่ดูหมิ่นสถานที่จนถูกผีหลอกเข้าก็มีเยอะแยะมากมายเช่นกัน เป็นยังไงบ้างอ่ะน้องดาวเก็บของเสร็จหรือยังเดี๋ยวจะได้รีบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยเราสองคนผัวเมียก็ไปเร็วหน่อยจะได้กลับมาเร็วๆช่วงเนี้ยมันจะเข้าหน้าฝนเป็นฤดูกาลที่ปลาวางไข่ ปลาอ้วนๆเยอะแยะมากมายปลาแม่สาวนี่ไข่เต็มพุงเลย ถ้าเกิดเอามาขายก็คงจะได้ราคาต่อกิโลเยอะแยะมากมาย ฤดูกาลเนี่ยพี่กะจะลืมตาอ้าปากเลยนะดาวรู้หรือเปล่าเราอะจะรวยกันแล้วนะ รวยอะไรเนี่ยพี่ปองเราสองคนผัวเมียหาปลามาตั้งนมตั้งนานแล้วว่าก็ไม่เห็นว่าจะร่ำรวยสักทีตอนที่พี่ไปสู่ขอฉันตกแต่งเป็นเรื่องเป็นราวอะ วาดฝันฉันไว้สดิบดีเลยว่าอนาคตอ่ะจะพาฉันไปเป็นเจ้าของร้านขายของชำอ่ะดูสิอยู่กันมาสี่สาห้าปีเนี่ยหาปลาอยู่ทุกวี่ทุกวัน ไม่เห็นจะรวยสักทีเลยอะพี่ปอง เอาหน้าดาวอดทนสักหน่อยปีเนี้ยพี่หมายมั่นปั้นมือไว้เหลือเกินแล้วว่ะปลาเยอะแยะมากมายเลยปลาแม่สาวไข่เต็มท้องตัวอ้วนๆจ้ำม่ำจ้ำม่ำปีเนี้ยเราจะขายปลาได้ราคาอย่างงามอีกอย่างหนึ่งเราหาปลาที่เขตวัดใต้เขตอภัยทานน่ะมันไม่มีศัตรูคู่แข่งมาหากินแข่งกับเราเลยอะ ปลามีเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นน่ะ นี่พี่ปองฉันถามอะไรพี่สักอย่างได้หรือเปล่าเนี่ย อะไรอะ ก็เห็นเขาล่ำเขาลือกันน่ะว่าหลังวัดใต้อ่ะตรงเขตอภัยทานที่เราไปหาปลากันนะพี่ ทำไมเหรอดาว ก็ชาวบ้านเขาลือกันว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นสุสานป่าช้า ผีหลอกคนเยอะแยะมากมายตาส่งลุงสุขไอ้วุฒพี่ผันแต่ละคนก็ถูกผีหลอกกันมาจับไข้หัวโกนเลยอะ ผีดุขนาดเนี้ยทำไมพี่ถึงกล้าพาฉันไปไม่มีความหวาดกลัวอะไรเลยเลยจ้ะพี่ปองโถ่เอ้ยน้องดาวแอปแป้ปฏิกีทำไมน้องดาวเมียรักถึงได้โง่ขนาดนี้เนี่ยเหรอเอ้ยพี่ปองทำไมพี่อยู่ดีๆก็มาด่าฉันเนี่ยแถมด่าฉันว่าโง่อีกด้วยฉันโกรธจริงๆนะเนี่ย โธ่เอ้ยน้องดาวน้องดาวรู้หรือเปล่าว่าไอ้คนพวกนั้นน่ะทำไมมาถึงพูดอย่างนี้ ทำไมอ่ะ ก็มันรู้ว่าหลังวัดใต้อ่ะ ปูปลาเยอะแยะมากมาย มันก็ไม่อยากจะให้ใครมารบกวนเขตหากินของมันนะสิเนี่ยรู้หรือเปล่าพี่อ่ะหยิบชิ้นปลามันเลยที่พี่เข้ามาหัวฝนแบบเนี้ยไอ้พวกนั้นน่ะมันยังตั้งตัวไม่ติดเราอะชิงมาซะก่อนฝูงปลาเยอะแยะมากมายปีนี้ต้องเป็นของเราก่อนไอ้พวกนั้น ที่มันพูดออกมามันก็แค่อยากให้คนกลัวผีอยากจะให้คนเข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้มันมีผีสางนางไม้ ไอ้พวกที่ได้ยินน่ะไอ้พวกที่งงโง่มันก็จะไม่กล้าเข้ามาหาปลาและสุดท้ายปลาทั้งหมดที่นี่ก็จะตกเป็นของพวกมันยังไงล่ะจะดาวเมียรัก หุยจริงๆด้วยอะพี่ปองพี่ฉลาดเหลือเกินเนี่ยฉันน่ะเลือกไม่ผิดเลยที่เอาพี่มาทำผัวฉลาดสุดๆฉลาดยิ่งกว่าไอน์สไตน์อีกจ้ะพี่ก็ใช่นะสิถ้าเกิดว่าอายุสิบสี่ สิบห้าช่วงนั้นพี่ไม่ติดกาวซะก่อนนะป่านเนี้ยพี่จบด็อกเตอร์ไปแล้วจะดาวเมียรักหูสุดยอดจริงๆนะจ๊ะพี่ปอง เอาละมาถึงหมายแล้วเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเรือทอดแหเหมือนเดิมเลยใช่หรือเปล่าล่ะจ๊ะพี่ปองใช่เดี๋ยวพี่จะขึ้นเรือทอดแหเดี๋ยวนี้ล่ะ เตรียมของมาเบ็ดเสร็จครบถ้วนแล้วหรือเปล่าเนี่ยดาว เรียบร้อยจ้ะพี่ปองถ้าอย่างนั้นก็เอาแหมาให้พี่จ้ะพี่ปองนี่จ้ะพี่แหของพี่จ้ะ หลังจากที่ไอ้ปองรับแหจากน้องดาว ไอ้ปองก็เดินขึ้นเรือโดยมีดาวนั่งอยู่ข้างๆหลังจากนั้นก็ออกเรือพร้อมกับพายเรือไปที่ตรงกลางบริเวณลำคลองจากนั้นไอ้ปองก็ทอดแหลงเสียงดังโครม อุ๊ย ติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ติดอะไรอ่ะพี่ปองปลาตัวใหญ่ใช่หรือเปล่าจ๊ะ ไม่อ่ะมันแน่นตึบเลยอ่ะดึงแทบไม่ขึ้น ทำยังไงดีวะเนี่ย เออเดี๋ยวฉันจะจับแหไว้ให้พี่ปองพี่มุดน้ำลงไปดูสิว่ามันติดอะไรอ่ะ จะมุดยังไงเล่าเนี่ยมืดค่ำขนาดนี้มุดลงไปก็ไม่เห็นอะไรอ่ะ ก็ลงไปลูบๆคลำๆถ้าติดอะไรพี่ก็ปลดออกแค่นั้นเองอะพี่ปองอ่ะโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นก็จับปลายแหเอาไว้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่ลงไปดูแป๊บหนึ่ง จ้ะพี่ปอง หลังจากนั้นไอ้ปองก็มุดน้ำลงไปบริเวณตรงที่ตีนแหติดอยู่ ไอ้ปองมันลูบๆคลำๆอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่มันจะตัดสินใจอุ้มวัตถุสิ่งนั้นขึ้นเหนือผิวน้ำ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดาวช่วยพี่ดูหน่อยสิเฮ้ยอะไรอะพี่ปองไห ไหอะไรล่ะจ๊ะพี่ดูเก่าเหลือเกินน่ะแถมยังมีผ้าเก่าๆค่ำคล้า มัดติดอยู่กับปากไหด้วยอะ ทิ้งมันไปเลยได้หรือเปล่าจ๊ะพี่ปองอืมจะไปทิ้งอะไรตอนนี้ล่ะ เก็บไว้บนเรือก่อนสิถ้าเกิดทิ้งตอนนี้ตกน้ำลงไปเกิดเราทอดแหลงไปอีกเดี๋ยวมันก็ติดแหอีกอะเอาไว้ที่ปลายเรือก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวหาปูหาปลาเสร็จแล้วอะค่อยเอาไปทิ้งข้างทางก็แล้วกันนะจ๊ะน้องดาว จ้ะพี่ปองเอาตามนั้นก็ได้จ้ะ หลังจากนั้นน้องดาวก็ได้เอาไหปริศนาวางไว้บริเวณปลายเรือ จากนั้นไอ้ปองก็หาปลาต่อไป ปรากฏว่าหลังจากที่ได้แหขึ้นมาเหนือผิวน้ำ มือไอ้ปองก็ดีขึ้นมากเลยทีเดียวตอนนี้มันทอดแหลงไปแต่ละโครมฝูงปลาใหญ่น้อยเยอะแยะมากมายก็เข้ามาติดแหเต็มไปหมด ยกแหขึ้นมาแต่ละครั้งฝูงปลาจำนวนนับไม่ถ้วนก็ติดแหขึ้นมาด้วย ไอ้ปองกับน้องดาวดีอกดีใจมากผมไม่นึกเลยว่าวันนี้มันทั้งคู่จะมือขึ้นจะได้ปลาเยอะแยะมากมายขนาดนี้มีหวังพรุ่งนี้จะขายปลาได้เงินมากมายเลยทีเดียว หุยพี่ปองได้ปลาเยอะเหลือเกินนะพี่ฉันดีใจเหลือเกินนะพรุ่งนี้เอาไปขายแต่เช้าคงจะได้หลายเงินแน่ๆเลยนะจ๊ะพี่ ใช่แหม มือขึ้นจริงๆไม่นึกเลยว่าไอ้ไหใบนี้เราได้มาแล้วเราจะดวงดีขนาดนี้ดาว พี่ว่าไม่ต้องทิ้งอ่ะเอาเก็บกลับไปไว้ที่บ้านแล้วถ้าเกิดว่าเราจะออกมาหาปูหาปลาเมื่อไหร่ เราก็เอาไอ้ไหเนี่ยพกติดตัวมาหากินด้วยดีหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ อย่าถึงขนาดนั้นเลยจ้ะพี่มันไม่เกี่ยวกับไหกับเหยอะไรนี่หรอกพี่ฝีมือดีถูกจังหวะถูกเวลามากกว่าจ้ะพี่ปองไอ้ไหเนี่ยฉันคิดเอาไว้ว่ากลางทางอ่ะเดี๋ยวฉันก็จะทิ้งมันไปอะจ้ะเอาเอาเอาถ้าอย่างนั้นก็ได้จ้ะน้องดาวโอ้โหปลาเต็มลำเรือเลยถ้าอย่างนั้นเรากลับกันเลยดีหรือเปล่าอ่ะจ้ะฉันน่ะอยากจะกลับจะแย่อยู่แล้วเนี่ยติดละครดังหลังข่าวด้วยรีบกลับเลยก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ปอง จ้ะกลับกันเลยจ้ะดาวเมียรัก หลังจากที่ได้ปลาเต็มลำเรือไอ้ปองกับน้องดาวก็ยิ้มแก้มปริแล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจเดินทางกลับ และในระหว่างที่เดินทางกลับน้องดาวก็ไม่ลืมที่จะทิ้งไหใบนั้นลงที่ระหว่างทางด้วย และในขณะที่น้องดาวทิ้งไห ความแรงที่เธอทิ้งออกไปเมื่อกระแทกเข้ากับแผ่นพื้นปูนซีเมนต์ของถนนไหก็แตกทันทีและในขณะที่ไหใบนั้นแตกออกกลิ่นเหม็นตลบอบอวนก็คละคลุ้งไปจนทั่วบริเวณโหย น้องดาวนี่มันกลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นเหลือเกินน่ะโอ้โหเหม็นอย่างกับอะไรตายกลิ่นอะไรเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ปองพอฉันทิ้งไอ้ไหโบราณนี้ออกไปอ่ะไหมันแตกกลิ่นมันก็บึ้มขึ้นมาเลยอ่ะโอ้โห รถเราก็ขับเร็วขนาดนี้กลิ่นมันยังตามรถเราทันด้วยนะจ๊ะพี่เหม็นสุดๆเลยอ่ะเห็นหรือเปล่าวะพี่ปองฉันคิดถูกจะตายอ่ะที่ทิ้งไอ้ไหนั้นไปอ่ะถ้าเกิดเอากลับไปที่บ้านวันดีคืนดีไหแตกกลิ่นก็ต้องเหม็นเหม็นทั่วบ้านแน่นอนเลยอ่ะ เอาละถ้าอย่างนั้นก็รีบกลับบ้านเลยก็แล้วกัน จ้ะพี่ และเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่นานไอ้ปองกับน้องดาวก็เดินทางกลับมาถึงบ้าน ทั้งสองก็เก็บปลาที่หามาได้จนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าแล้วจึงเข้านอนและหลังจากไอ้ปองกับน้องดาวพอหัวถึงหมอนได้ทั้งคู่ก็หลับสนิททันที และในระหว่างที่น้องดาวกำลังหลับอยู่นั้นเธอก็ได้ฝันไป ความฝันของน้องดาวนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาหล่อเหลาเหลือเกินค่อยๆเดินมาหาน้องดาว น้องดาวตะลึงพึงเพลิดในความรูปหล่อของผู้ชายคนนั้น เนื้อตัวแน่นกล้ามเป็นมัดๆหน้าตาหล่อคมเข้มอย่างกับพระเอกหนังไทยยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว พี่เป็นใครอ่ะมาหาฉันได้ยังไงเนี่ย คือว่าพี่ขอบใจน้องมากๆนะครับที่น้องช่วยเหลือพี่อ่ะ พี่เป็นใครอ่ะฉันไปช่วยเหลือพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ว่าแต่ว่าพี่เป็นคนที่ไหนเนี่ยทำไมถึงหน้าตาหล่อเหลาคมเข้มคิ้วดกดำ ปากเป็นรูปกระจับจมูกยังโด่งตายแล้วแอปแป้หุ่นดีเหลือเกินน่ะพี่หล่อเหลือเกินพี่เป็นใครมาจากไหนจ๊ะเนี่ย เออถ้าพี่พูดออกไปแล้วน้องสาวอย่ากลัวพี่นะครับจ้าหนูไม่กลัวหล่อขนาดเนี้ยกลัวก็บ้าแล้วอะแอปแป้ พี่ก็คือคนที่อยู่ในไห ที่น้องขว้างทิ้งในระหว่างทางที่เดินทางกลับยังไงล่ะครับ พี่อยู่ในไห แสดงว่าพี่ก็ต้องเป็นผีสิคะ ถ้าเป็นคนปกติอะจะเข้าไปอยู่ในไหได้ยังไงเล่า ใช่ครับน้องสาวพี่เป็นผี แต่ว่าผีอย่างพี่อ่ะเป็นผีดีนะครับพี่ไม่เคยรังแกใคร จริงหรือเปล่าคะเนี่ยปกติไอ้พวกพูดผีปีศาจที่น้องเคยได้ยินมาไอ้ผีพวกเนี้ยมันชอบหลอกหลอนคนไม่ใช่เหรอจ๊ะพี่ชาย และในระหว่างที่น้องดาวกับผู้ชายที่มาในความฝันของเธอพูดคุยกันอยู่พักใหญ่ก็รู้สึกว่าน้องดาวจะมีใจเสน่หาให้กับผู้ชายคนนั้น เธอแสดงสายตาหวานฉ่ำบ่อยครั้งและก็ดูเหมือนว่าผู้ชายในความฝันจะรู้ได้ว่าน้องดาวถูกอกถูกใจเขามากมายก่ายกองเลยทีเดียว น้องไม่ต้องกลัวนะครับพี่มาดีพี่ไม่ได้มาร้ายครับ มาดียังไงอะ พี่เป็นผีไม่ใช่เหรอใช่ครับพี่จะมาตอบแทนบุญคุณน้องที่ช่วยพี่ออกจากไห ช่วยยังไงอะ น้องดาวชอบเล่นหวยหรือเปล่าครับพรุ่งนี้วันที่สิบหกพอดีเลย หวยออกพอดีด้วย น้องดาวไปซื้อสองเก้านะครับซื้อเท่าไหร่ถูกเท่านั้น ถือว่าพี่ตอบแทนบุญคุณน้องดาวก็แล้วกัน หืมจะถูกจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหวยผีบอกใช่หรือเปล่าจ๊ะ ใช่ครับน้องดาว น้องดาวลองซื้อดูนะครับแล้วพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันอีกดีหรือเปล่าครับ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นหนูจะลองเชื่อพี่ดู แต่ว่าเรื่องที่พี่มาหาน้องดาวเนี่ย ดาวห้ามบอกให้ใครรู้เด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้เรื่องราวของพี่ความเฮี้ยนความศักดิ์สิทธิ์ความโชคดีมีชัยที่พี่ให้น้องดาวมันก็จะไม่ใช่ความจริงอีกต่อไปนะครับจ้าหนูจะลองเชื่อพี่ดูก็แล้วกันถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาภขนาดเนี้ยพี่จะมาหาหนูเมื่อไหร่อยากจะทำอะไรกับหนูหนูก็ยอมทั้งนั้นนะคะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้หนูถูกหวยพี่อยากจะได้อะไรหนูจะให้พี่หมดเลยจ้า น้องสัญญาแล้วนะครับจ้าหนูสัญญา หลังจากนั้นผู้ชายในความฝันก็ค่อยๆเลือนลางจางหายไป หลังจากนั้นเช้าวันต่อมา น้องดาวก็เรียบเรียงความฝันที่เธอฝันเมื่อคืนนี้ เธอคิดถึงหวยเลขสองเก้าเก้าสองและดาวก็ได้ซื้อหวยตัวนั้น พอเวลาที่หวยออกปรากฏว่าน้องดาวถูกเลขท้ายสองตัวเป็นจำนวนเงินถึงห้าร้อยบาทดาวดีใจมาก แต่เธอก็ไม่ได้เอาเรื่องราวที่เธอเจอผีให้หวยไปเล่าให้ใครฟัง หลังจากนั้นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆดาวก็รีบเข้านอน เอ้ยดาวทำไมแค่สองทุ่มกว่าเองอะทำไมถึงรีบเข้านอนอะฮะ ก็ดาวง่วงๆนะจ๊ะพี่ดาวขอนอนก่อนก็แล้วกัน โหเอ้ยดาวกินเบียร์กับพี่ก่อนสิถูกหวยตั้งห้าร้อยบาทอย่างนี้ต้องฉลองนะว่าแต่ว่าดาวอะไปเอาหวยที่ไหนมาทำไมถึงไม่ยอมบอกพี่ด้วยเล่าถ้าเกิดว่าบอกพี่ป่านเนี่ยเราสองคนผัวเมียรวยเละรวยเละรวยเละเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรอะพี่ปอง พี่ดริงไปคนเดียวเถอะ ฉันง่วง ฉันเพลียเหลือเกินอ่ะ ขอฉันเข้านอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ปอง จ้าน้องดาว หลังจากนั้นน้องดาวก็เข้านอน จนเวลาผ่านไปเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง น้องดาวก็หลับ และดาวก็ได้ฝันเห็นผู้ชายรูปหล่อที่มาหาเธอเมื่อคืนนี้นั่นเอง อุ๊ย มาแล้วเหรอจ๊ะพี่ชาย มาตรงเวลาจริงๆนะจ๊ะ ก็ใช่นะสิครับ พี่อะรอเวลาที่จะเจอดาว พี่รอนานแสนนาน รอด้วยหัวใจที่ตื่นเต้นที่สุดเลยจ้ะ พี่จะมารอฉันอะไรด้วยหัวใจที่ตื่นเต้นน่ะ บอกฉันมาหน่อยเถอะพี่ แล้วว่าแต่ว่าพี่ชื่ออะไรเนี่ย พี่ยังไม่บอกชื่อฉันเลยอะ อ๋อ พี่ชื่อโชคครับน้องดาว วันเนี้ยพี่จะมาขอทวงสัญญาที่ดาวให้ไว้กับพี่นะครับ สัญญาอะไรอ่ะ ดาวไปสัญญาอะไรไว้กับพี่โชคเหรอคะ ก็น้องดาวอ่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าดาวถูกหวย ดาวจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ต้องการ พี่อยากจะได้อะไร ดาวจะให้ทั้งหมดใช่หรือเปล่าล่ะครับ ใช่ ดาวก็พูดอย่างนั้นน่ะ แล้วว่าแต่ว่าพี่โชคอยากจะได้อะไรอ่ะ ดาวมีแค่ร่างกายเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น พี่โชคอยากได้เหรอคะ ครับน้องดาว พี่อยากจะได้ร่างกายของน้องดาว พี่ตายไปเนิ่นนานหลายปี เรื่องผู้ยงผู้หญิงไม่เคยตกถึงมือพี่เลย อุ๊ยแอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแกตพี่เป็นผี พี่ยังจะมีความต้องการเรื่องอย่างว่าอยู่อีกเหรอคะ ก็ใช่นะสิครับ พี่เป็นผี แต่พี่ก็ยังมีความต้องการเรื่องอย่างว่าอยู่ น้องดาวรับปากเอาไว้แล้ว ว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากจะได้อะไร ดาวก็จะให้ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอลงมือเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้ ดาวมีผัวแล้วนะคะ พี่โชค พี่ทำแบบนี้ไม่ได้อะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ อืม ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่เอาก็ได้ครับ หุยทำไมถึงตัดสินใจยอมแพ้อะไรง่ายๆขนาดเนี้ย ถ้าเกิดว่าดาวไม่ให้อ่ะ พี่โชคก็ต้องลงไม้ลงมือ พี่โชคอ่ะต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้ หรือว่าถึงขั้นขืนใจดาวก็ได้ แต่ว่าจะให้ดาวเอ่ยปาก ยอมพี่โชคง่ายๆอ่ะ ดาวคงพูดไม่ได้ พี่โชคอ่ะต้องใช้สติปัญญาและเรี่ยวแรงของตัวเองเอาเองก็แล้วกันนะคะ โอ้โหน้องดาว ชี้โพรงให้พี่ขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัดสินใจขืนใจน้องดาวเลยก็แล้วกันนะครับ อุ๊ยไว้ขืนใจว่าสั้น ถ้าเกิดว่าพี่โชคจะขืนใจ ก็แล้วแต่พี่โชค ดาวไม่ยอมนะคะ แต่ก็ไม่ขัดขืนตามสบายค่ะ <laughs> หลังจากที่ไอ้โชคกับน้องดาวพูดจาอ้อล้อต่อกระซิกกันในความฝันอยู่ครู่ใหญ่ จนสุดท้ายไอ้โชคผีหนุ่มรูปหล่อก็ได้ยัดเยียดความเป็นผัวให้กับน้องดาวจนได้ครับ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกๆวันหลังจากที่น้องดาวกับไอ้ปองเลิกจากการหาปลาเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วก็เข้านอนเป็นที่เรียบร้อย ไอ้โชคผีหนุ่มรูปหล่อก็จะต้องย่องเข้ามาหาน้องดาวในความฝัน และในความฝันทุกๆวันไอ้โชคจะต้องมีอะไรกับดาวในทุกๆค่ำคืนอีกด้วย แต่น้องดาวไม่เคยยอมไอ้โชคเลยสักครั้งเธอไม่เคยอนุญาตให้ไอ้โชคทำอะไรกับเธอเลย เธอแค่ไม่อนุญาตแต่เธอไม่ได้ห้ามครับปากของน้องดาวไม่เคยอนุญาตไอ้โชคเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ขาของเธอกลับอ้าต้อนรับไอ้โชคอย่างง่ายดายในทุกๆค่ำคืนนั่นเองแหมน้องดาวนี่สุดๆจริงๆนะครับท่านผู้ฟัง และจากวันก็กลายเป็นเดือนน้องดาวมีความสุขมากในทุกๆค่ำคืนที่ไอ้โชคมาหาเธอ ในแต่ละวันดาวเฝ้าแต่รอคอยว่าเมื่อไหร่จะพบค่ำสักที เธอจะได้เจอกับไอ้โชคชายหนุ่มผู้เปรียบดังรักครั้งใหม่ของน้องดาวนั่นเอง จนวันหนึ่งหลวงพ่อเชษฐ์พ่อแท้ๆของไอ้ปองที่ตอนนี้แกบวชเป็นพระแกได้เดินทางมาเที่ยวหาไอ้ปองที่บ้านพอหลวงพ่อมาถึงก็พบว่าไอ้ปองกับน้องดาวกำลังนั่งกินข้าวปลากันอยู่ ท่านทักทายไอ้ปองกับน้องดาวพองามแล้วจึงนั่งรอคนทั้งคู่ให้กินข้าวเสร็จอยู่ที่บริเวณระเบียงบ้าน หลวงพ่อเชษฐ์ท่านสังเกตเห็นว่าน้องดาวตอนนี้ช่างซูบซีดร่างกายผ่ายผอมเนื้อตัวก็เป็นกระเป็นก้านดูไม่ค่อยมีสง่าราศีสักเท่าไหร่ แต่แกก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากอาจจะเป็นเพราะว่าน้องดาวกำงานหนักร่างกายจึงไม่ค่อยผ่องใสเท่านั้นเอง และหลังจากที่ไอ้ปองกับน้องดาวกินข้าวเสร็จแล้วทั้งคู่ก็ได้ออกมานั่งสนทนากับหลวงพ่อเชษฐ์ เป็นยังไงมายังไงอ่ะหลวงพ่อนมัสการนะครับทีหลังอ่ะจะไปจะมาให้คนมาส่งสิหลวงพ่อเดินมาอย่างเงี้ยมันไกลโอ้ยผมสงสารหลวงพ่อเหลือเกินครับเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเว้ยปองเป็นยังไงบ้างอะช่วงเนี้ยสุขสบายกันดีหรือเปล่า ก็สบายดีครับพ่อตอนเนี้ยโอ้โหผมจับปลาได้เยอะแยะมากมายเลยอะ ขายได้แต่ละวันไม่ใช่หลักร้อยเหมือนเดิมแล้วนะครับหลวงพ่อเป็นหลักพันแล้วครับเนี่ยผมกะว่าถ้าเกิดว่ากิจการหาปูหาปลาของผมเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ต่อไปอ่ะผมก็จะสร้างบ้านใหม่จะเอาให้ไฉไลกว่าเดิมเลยครับพ่อ อืมดีดีดี ตั้งอกตั้งใจทำมาหากินนะ แล้วว่าแต่ว่าดาวล่ะช่วงเนี้ยร่างกายผ่ายผอมดูไม่ค่อยดีเลยลูกเป็นอะไรหรือเปล่า งานการทำหนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะไอ้ปอง มึงให้เมียทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะครับหลวงพ่อตอนเนี้ยไปหาปลาผมก็ไปคนเดียว ดาวอะอยู่แต่ที่บ้านครับเธอชอบบอกว่าเธอไม่สบาย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับหลวงพ่อ อืมเอาละถ้าอย่างนั้นก็ดูแลเมียดีๆก็แล้วกันนะปองนะ ครับหลวงพ่อโอ้เนี่ยพอดีว่าคิดขึ้นได้ ว่าตากจีวรเอาไว้อะเดี๋ยวฝนมันจะตกใส่แน่เลยหลวงพ่อกลับวัดก่อนก็แล้วกันหลวงพ่อครับเดี๋ยวผมไปส่งหลวงพ่อก็แล้วกันนะครับได้ได้ได้เดี๋ยวรีบไปก็รีบมาอย่าให้เมียอยู่คนเดียวนุ้ยปอง ครับหลวงพ่อ หลังจากนั้นไอ้ปองก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจควบไปส่งหลวงพ่อเชษฐ์ที่วัด ไม่รู้ว่าตอนนั้นหลวงพ่อคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ท่านรู้สึกนึกถึงแต่หน้าของน้องดาวลูกสะใภ้ของท่านหลวงพ่อคิดว่ามันอาจจะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับดาวในช่วงนี้ก็ได้ เมื่อท่านมาถึงกุฏิของท่านท่านจึงได้ตัดสินใจนั่งสมาธิดูเอาให้รู้แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวกันแน่ ซึ่งหลวงพ่อเชษฐ์ผู้นี้ท่านไม่ธรรมดาทีเดียวครับท่านผู้ฟังท่านเป็นพระที่มีอาคมแก่กล้ามากๆเลยทีเดียวบรรดาผู้คนที่ถูกผีเข้าถูกหลวงพ่อเชษฐ์ผู้นี้ปราบปรามมาอย่างเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนทีเดียวครับและหลังจากที่หลวงพ่อนั่งสมาธิอยู่คู่หนึ่งท่านก็ลืมตาขึ้นมาแล้วเอ่ยปากพูดกับไอ้ปอง ไอ้ปองสวยแล้วเมียมึงอะ อะไรเหรอครับหลวงพ่อสวยเรื่องอะไรอะ ก็อีดาวเมียมึงอะตอนเนี้ยมันมีผีมาติดเลยสิ ผีอะไรเหรอครับหลวงพ่อ ก็มึงสองคนผัวเมียได้ไปทำอะไรได้ไปเก็บอะไรมาหรือเปล่ามันตามมาถึงบ้านแล้วหลวงพ่อก็รู้ด้วยว่ามันถูกตาต้องใจเมียมึงเหลือเกินไอ้ปอง มันอยู่กินกับเมียมึงแบบผัวเมียในความฝันแทบไม่เว้นแต่ละวัน มันสวบสาบกันทุกๆค่ำคืนโดยที่มีมึงนอนอยู่ด้วยไอ้ปองนี่มึงไม่ได้ทำอะไรกับเมียมึงเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับหลวงพ่อผมกินเหล้าเมาแล้วผมก็นอนช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยได้จู้ฮุกกรูกับอีดาวสักเท่าไหร่เลยครับโอ้เอ้ยไอ้ปองผีอ่ะเล่นเมียมึงซะแล้วนี่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะอีปองเนี่ยก็ต้องตายตามผีตัวนั้น ไอ้ผีตัวนั้นน่ะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรกับใครมันก็จะสูบเอาพลังชีวิตของเธอไปด้วยสุดท้ายก็ต้องตายตกตามไปอยู่กับมันไปเป็นผัวเป็นเมียที่โลกผีโลกวิญญาณโอ้ไอ้ปองแย่แล้วมึงรีบกลับไปหาเมียมึงเลยนะกลับไปเจอมันแล้วก็พามันมาอยู่กับหลวงพ่อที่วัดหลวงพ่อจะดูแลมัน ผีตัวนั้นน่ะถึงมันจะเฮี้ยนถึงมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามแต่มันเข้าวัดไม่ได้ไปไอ้ปองมึงรีบไปตามเมียมึงเดี๋ยวนี้เลย ครับหลวงพ่อ และในระหว่างที่ไอ้ปองกำลังขับรถกลับบ้าน ฝากฝ่ายของน้องดาว วันนี้เธอก็เกิดคิดถึงผีไอ้โชคเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เวลานั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆเห็นจะได้ เป็นช่วงเวลากลางวันนี่เอง ด้วยความที่น้องดาวคิดถึงไอ้โชคมาก เธอจึงได้ตัดสินใจหลับลงไป และในความฝันไอ้โชคก็ได้มาหาเธอเหมือนเดิม เป็นยังไงจ้าน้องดาว คิดถึงพี่มากเลยใช่หรือเปล่า จ้าพี่โชค คิดถึงเหลือเกินนะอยากจะเจอพี่โชค อยากจะอยู่ในอ้อมกอดของพี่โชคตลอดเวลาเลยค่ะ <laughs> พี่ก็คิดถึงน้องดาวครับ แม่คิดถึงใจจะขาด เอาละ ถ้าอย่างนั้น เออ เราก็ทำอะไรอย่างว่ากันนะจ๊ะ จ้าพี่โชค แต่ว่าดาวไม่ยอมนะ แต่ก็ไม่ขัดขืน แล้วแต่พี่ค่ะ จ้าน้องดาว หลังจากนั้นผีไอ้โชคก็ได้ตัดสินใจทำอะไรอย่างว่ากับน้องดาว และหลังจากที่เสร็จกิจแล้ว ในความฝันของน้องดาว ทั้งคู่ก็ได้นอนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน พูดจาตลกตลาด พูดจาสวนเสเฮฮา ช่างดูมีความสุขเหลือเกิน เนี่ย ดาวอะไม่อยากจะมาหาพี่แค่ในความฝันเลยอะดาวอยากจะอยู่กับพี่โชครูปหล่อตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ได้สิจ๊ะน้องดาว ถ้าอย่างนั้น ดาวก็มาอยู่กับพี่สิจ๊ะ อยู่ยังไงอะ ก็แค่เราอะเดินจูงมือกัน แล้วก็เดินให้พ้นจากประตูบ้านหลังนี้ แล้วดาวก็ไม่กลับมาที่นี่อีก แค่เนี้ย เราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันตราบนานเท่านานแล้วนะจ๊ะน้องดาว นั่นหมายความว่า ดาวอะจะต้องไปอยู่กับพี่โชค จะไม่ได้กลับมาอยู่กับพี่ปอง นั่นหมายความว่าดาวก็ต้องตายสิจ๊ะ ใช่ครับน้องดาว แต่มันไม่ใช่ความตายที่ทรมานนี่ครับ น้องดาวแค่หลับไป และน้องดาวก็มาอยู่กับพี่ เราจะใช้ชีวิตจากนี้เป็นต้นไป ไปอยู่ที่โลกของวิญญาณ และเราจะมีความสุข มีความสุขสุดๆ ตราบนานเท่านานนะจ๊ะน้องดาว ถ้าอย่างนั้นก็ได้จ้ะพี่โชค ครับน้องดาว น้องดาวลุกขึ้น แล้วก็จับมือพี่เอาไว้นะครับ ค่ะพี่ หลังจากที่น้องดาวตัดสินใจจับมือไอ้โชค มันก็ได้จูงมือน้องดาว และก้าวข้ามพ้นธรณีประตูของบ้านไอ้ปองไป และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้องดาวก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ฝากฝ่ายของไอ้ปอง หลังจากที่เดินทางกลับมาถึงบ้าน ก็รีบวิ่งตรงเข้าไปหาน้องดาวเมียรัก ดาว ดาวตื่น ทำไมถึงรีบนอนเหลือเกินน่ะ นี่มันเวลากลางวันแท้ๆ ปกติไม่ได้นอนเลยกลางวันเนี่ย ทำไมวันนี้เป็นไงมาไงถึงนอนได้ล่ะเนี่ย ดาว ตื่น ตื่นสิจ้าน้องดาว ไม่ว่าไอ้โชคจะเรียกน้องดาวสักเพียงใดก็ตาม ร่างกายของดาวก็ยังคงนิ่งเงียบ เธอไม่กลับมาอีกแล้ว เธอจากไอ้ปองไปแล้วตลอดกาลครับท่านผู้ฟัง และการตัดสินใจของน้องดาวในครั้งนี้ ไม่รู้ว่าเธอจะมีความสุขจริงๆ อย่างที่ผีไอ้โชคได้บิ้วเธอหรือเปล่า ยังไงก็แล้วแต่ ขอให้น้องดาว ไม่ว่าเธอจะอยู่ในภพภูมิไหน ก็ขอให้เธอมีความสุข อย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ